วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าวันที่ 1 กรกฎาคมใครจะมีโชคในการเสี่ยงณวันนี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่เช้าอาทิตย์เป็นต้นไปเลยนะคะ โอ้โห ชาวอาทิตย์วันนี้ได้ไพ่ประจำตัวตนของคุณด้วยนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคมีโอกาสได้ด้วยนะจ๊ะ มีโอกาสได้เลยนะ แต่จะเป็นรางวัลที่1หรือเปล่า รางวัลที่1แม้จะไม่เห็นนะคะ แม้จะไม่เห็นแต่ถือว่าได้นะจ๊ะ ได้นะ และถ้าใครมีเลขแบบเลขสมมติว่าบางคนเขาเลขที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะ เช่นเลขรหัสพนักงานมีไหม number อะไรแบบนี้สามารถไปซื้อได้นะคะ แต่ว่าการซื้อเลขที่จะได้เนี่ยมันจะต้องแบบเอ้ยมันอาจจะต้องไปไกลหรือต้องติดเลข1ไว้นะคะ จะดีนะคะสำหรับชาวอาทิตย์ให้ติดเลข1กับเลขรหัสพนักงานก็ได้ค่ะ ชาวจันทร์คะถามว่าวันที่1นี้คุณจะมีโชคหรือเปล่านะคะ โอกาสที่จะได้นะคะคือเลขท้าย3ตัวนะคะได้แบบว่าไม่ตั้งใจซื้ออะไอ้ที่ตั้งใจจะซื้อจะไม่ได้โอ้อีกอย่างหนึ่งเอาเลขพวกรถยนต์นะคะทะเบียนรถอย่างนี้ก็พอไหวนะคะและติดเลข3ไปได้เลยนะคะเลข3เลข9อะไรอย่างนี้นะแต่จะบอกว่าเวลาได้มานะคะจะเกิดทุกขลาภด้วยนะคะต้องเผื่อใจไว้นะคะจะเป็นประมาณเลขท้าย3ตัวนะคะเลขที่แนะนำคือ39นะคะลองดูนะ ชาวอังคารคะจะบอกว่าวันนี้ในเรื่องของโชคลาภสำหรับคุณนะคะการเสี่ยงโชคนั้นจะไม่เห็นเลยนะคะจะไม่เห็นเลยเขาก็เหมือนพระเจ้าได้บอกมาว่าอย่าเชื่อเรื่องโชคลาภให้ลงมือทำนะคะพระพุทธองค์ก็บอกเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากตัวเราขอให้ลงมือกระทำและเชื่อในเรื่องของกฎแห่งการกระทำนะคะวันนี้เรื่องดีคือการแก้ไขปัญหาและในเรื่องของการที่จะมีสิ่งดีๆคือเกี่ยวกับเรื่องงานมามากกว่าค่ะเรื่องเงินไม่เห็นนะ ชาวพุธคะวันนี้นะจ๊ะถือว่าได้ไพ่ใหญ่หมดเลยนะคะแหมแต่ถามเรื่องการเงินเรื่องการเสี่ยงโชคจะได้หรือเปล่านะคะ ไพ่แบบนี้นะคะขึ้นไพ่พระมาขึ้นไพ่ Emperor มานะคะเขาให้บอกว่าต้องเชื่อในสิ่งที่คุณลงมือทำถึงจะได้จะคล้ายๆกับชาวพุธอีกแล้วนะจ๊ะแต่สิ่งที่จะดีนั่นคือจะเกิดจากความสามารถคุณนะคะ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคมันไม่ได้ต้องใช้ความสามารถที่เกิดจากตัวตนคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าวันพุธคะ วันที่1นี้ไม่ใช่เรื่องการเสี่ยงโชคไม่ใช่โชคของคุณนะคะ ชาวพฤหัสคะวันนี้นะคะ ถามว่าคุณมีโอกาสเสี่ยงโชคได้ไหม มีโอกาสเสี่ยงโชคได้ค่ะ แต่ว่าต้องเหมือนกับว่าขับรถไปไหนแล้วก็เจอนะคะ แล้วเข้าไปช่วยไปซื้อแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ซื้อกับคนที่มีความพิการทางร่างกายหรือคนที่มีปัญหานะคะ โอกาสจะได้ไหม มีโอกาสได้นะคะ แต่ไม่ใช่แบบจำนวนที่จะเป็นรางวัลที่1แบบนี้นะคะ ต้องให้ช่วยเหลือคนที่เขามีอุปสรรค คนที่เขาแบบเหมือนช่วยแล้วเราช่วยเขาแก้ปัญหา คนที่เขาไม่ครบองค์ประกอบ เป็นผู้พิการทางสายตาก็ได้นะคะ ไปช่วยซื้ออย่างเงี้ยจะช่วยและส่งผลบุญให้กับคุณถูกหวยได้ค่ะ ชาวศุกร์คะวันนี้ถามเรื่องโชคในการเสี่ยงโชคใช่ไหม วันนี้ไม่ได้มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงเลยนะคะ และออกจะเป็นในเรื่องของความเสียใจด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ถ้าลงทุนไปแล้วก็ต้องเผื่อใจไว้ในเรื่องของการเสี่ยงนะคะ แต่สิ่งที่จะดีนั่นคือเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่าค่ะ ชาวเสาร์คะถามเรื่องการเสี่ยงโชคคุณจะได้หรือเปล่านะคะ ก็มีโอกาสได้นะคะ แต่ต้องบอกว่าซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกหวยนะคะ ต้องซื้อหวยใต้ดินนะคะอย่างนี้มีโอกาสถูกนะคะ แต่ไม่ใช่ยอดใหญ่นะคะ อาจจะได้เลขท้าย2ตัว เลขท้าย3ตัวนะคะ ให้ติดเลข3ไว้ก่อนนะคะ ติดเลข3ไว้นะ ถึงจะได้นะคะ 31 ก็ได้นะคะ เอาแบบนี้นะ ยินดีด้วยค่ะ อย่างน้อยก็ยังมีอะไรติดปลายนวมมาเนอะ วันนี้ได้ดูเกี่ยวกับเรื่องโชคในการเสี่ยงโชคนะคะ พี่บุ๊บอกก่อนว่าไม่สนับสนุนในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ทุกอย่างเนี่ยให้ลงมือทำแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดดวงก็ได้นะแล้วก็ซื้อแบบว่าซื้อเพื่อช่วยคนซื้อเพื่อสนับสนุน แล้วก็มีแรงแบบมีอะไรได้ลุ้นทุกๆ15วันนะคะ ก็เจอกันในงวดหน้านะคะ ไปละค่ะ